ตอนนี้คนงานใหม่ครับ สวัสดีครับ
ครับพี่โปยสวัสดีครับ มาเหมาเลยพี่โปยเหมาเลย ไปแล้วไปแล้ว
โอ้หลวงพี่จะไปแห้งครับคุณอะ ตากไปแล้ว
เดี๋ยวหลบร่มกันนะ
โอ้ยพอแย่เลย โอ้ยนี่พี่พลอยู่นี่บอกพี่พลมาช่วยไง เขาเคยเห็นเขาเดินสวนสนามอยู่ ไม่ช่วยหรอก ถ้าเขาช่วยฝนไม่คงจะตก ไม่ช่วยเขาค่อยเทขยะไม่ไป